บัดนี้วันที่2เมษายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่90ที่ขา้าพเจ้านายนุรุรุจันคอยขอถวายเสียงสวดสัตยายพระสูตปรปปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดชคุวาจารย์ทั้งหลายขอจิตของขา้าพเจ้าชงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อนในคารวะวิญนะนในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทสวดจุมนุ่มเทวดาสมันตาจักรวาลลสุอัตตะลาขัดฉันตูเทวตาสัตตมังมุนีราชาสาสูนันตุอะคโมขะังตะเกกามีจลุเปกิริสิกิาตะเตจนนาลิกีวิมานนติเปรลเตจะขามีตะลุวานาฆาเนกิหาวตุมิกิเตหุมมาใจยัมตุเทวชลาตะลุวิเสนเฮขะขณะปัญหาคดิตันตัสันดิเกยังมุนีวาราวจนา ถ้าท้าโวมีตัวนั้นตัวรรมตัวนัวยไม่ทันตาธรรมตัวนักวยัไมทันตาธรมตัวนัวยงม่ทันตาบที่สองบปุชาพลัตัณไอิมินาตะกาเลนะพุตังอัิปุชเชมาอิมินาตะกาเลนะธรรมังกับพิพุชเชมาอิมินาตะกาเลนะตังคังอัิพุชยชียมะบที่สามบกาพลัตัณไยอังธรรมะตังโตรวพุตังมะวตังิวาเจมิโวาาโตพรวตามตงมังนมตาิทินุตวะโตเทกระตั้งโกตังคังนิมาบที่สี่บทสวนนวัตการสิทธิา namun tamu tasa pa riuwa la to tamu tamu da tana tamu tasa pa riuwa tol to tamu tamu da tana tamu tasa pa riuwa tol to tamu tamu da ta budiha botuwa taiksa na ka kom putang tala na ka cham mi tamang tala na ka cham mi takang tala na ka cham putang tala na ka cham mi tutiempi tamang putang tala na ka cham mi บทที่หกบทสสัจจกิริยาคาถานติเมสละังอัญญพุทโธเมสละนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะสติเมหุตตุตัปปะทานัตติเมสละนังอัญญธรรมโมเมสละนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะสติเมหุตตุตัปปะทานัตติเมสละนังอัญญหลังคมเมสละนังวลังเอเตนะสัจจะวเชนะสติเมหุตตุตัปปะทา ข้อทีเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสพักวาลังกรมาสมุทโวิชาเจรณะสัมปัญญนุตุกตโลกวิถูนุตุตโลกุติสธรรมะตาลติสท้าเทวมนุสานังปุตโตพักวารติข้ที่แปดธรรมานุสติสวาฆาโตเปรุตตากรรมทานดิติโกกาลิโกอิหิปติโกอปนิโกปัจจตังเวทิตตพวิญญูหิติปุอทีเก้า สังคานุสติปปิปโนปวัตโตทัวทังโคยุปิปโนเปวัตโตวังโคยายะปิปโนปวัวโตทวทังโคเามญปิปโนปวัตโตแทวังโคยติยงจตารีบริสยุคานิอัตบุริสบุคลายจัปเปริวโตทหัวทั้งโคอุเนยโยปาวนยโยตัิเนยโยฉลิกลานิโยอนุตัลังบุญยาเขตังโลกะตาติปอิสิัตนาสุดญาทิญาณี้าปุตานีสมาคถานีปุมาณีวยัติวจยววะวยัน ยานีวะอันตาริเคอับเพวภูตาสุม,มาณาตวันตุอักโถพิศกัจจะตุนันตุพาสิตังตัสมาหิภูตาหิจาเมีาตับเพเมตังกะโลธามานุสิยาปชายาทิวาจะลับโตจะหะลันติเยเปลิงตัสมาหิเนรักธา ปะมะต่ายังกินจิวุิธังอิทธวาหุลังวาสักเคสุวะยังรับตนังปณิตังนาโนนะมังอจิตถาคเตนะอิทัมปิพูเตระตนังปณิตังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุวัติโหตุขายังวิอาคังอะมาตังปะณีตังอัจฉะ ข้าตาสัจกยามุนีปะสมาหิโตนาเตนะธรรมะนาสัมมาติอิจิอิทัทททมปิสทำเอรัตนปณิตังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุวติโหตุยัมพุทธาเสถโผปะลิวันนาจีสุจิงสมาทิมานำตาริกัญยะมาโหตสามะทีนาเตนะ โมนะวิชาติอิทัมปิตสัมเมระตนังปณิตังเอเตนะสัจจะวเชนะสุวติหุงตุเตปุกลาอัตตะตังปัสสัทธาจตาริเอตานิสุตานิหุติเตตะกิเนยาสุตัสัสสาสาวะกาเตเตสุกินนัตหนิ มาอภลานิอิธรรมปิตังเครัตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะวัาติหุนตุเยปุเยสุป,ปะยุตามนานาสาทเนะนิกามิโนโคต,ตามะสาสันนำหิเตปัสติปัตตาอามาตังวิคยหะสัทสัตตา,ามุทานิพุทธิงพุชัก อาณาอิธรรมปีิสังเกตลัตัาปณิทังเอเตนะ่าสัจเจนะ่าสวัสดิโหตุยาถินทะกีโลปัถวิงอิโตสิยาจะพุพิวะเตปิจะอาสัมปะกรรมปิโยตัถูปะมังตัะปะปุริสังวะตาวะฏามิโย อะริยสัจจานิปะอปะปเวจปะปัสสติอิธัมปิสังเกตัตนองบ,บุีตังเอเตนัสเจนัส,นสวัติโหตุเยอระบริยสัจจานิวิภาวะยันติคำพีปะละปัญเยานาสุเทหิตานิกิจจปิเตโหติตุ สัพปะมัตตาเนพระวังอัฏฐะมาทิยังติอิทามเปตังเกลัตตะนาปนีตังเอเจนะจัจเจนะสวัตถิหุตุตหาวะสัสสนาทัสสนาสัมปะทายะตายสุธรรมาชางหิตาภวันติตกายะทิติวิจิกิจิตันจะรือ ละภะตังวาปิยะทัจิกินจิอะจัตุหะปาเยหิจัวิปะมุตโตฉะจาริฉานานิอะ,ะพัโพกาโมงปิสัมปิอิเคละตะนางปานิตังเอเตนักสัจเจนะสุวติหนตุ กิจจปิโสกัมมังกะโลติปาปะังกายนะวาจายุตะเถตาะวาอาภะโพโ,โสวัสสะปติฉะทายะอาภาพพัตตาทิตาทัสสะบุตตตาอิทัมปิตังเคระตังปนิตังเอเตนะสัจจะ ววกเจนะตัวสิหงุ่วว่าว่านับปะกุมเทย่าถาปุสิตปะเกกิมหานะมาเสปัถะมัสมิงกิมเหปะถูปะมังธรรมะวะลังอะเทสยิปพานะคะคามิง อาล,ลามังอิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะตุวติหนตุว่โลว่ลันยูว่ทะโวว่าลาหะโล,โลอันุตตะโลธรรมะวะาลังอะเอไธยีอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะตุวติหนตุขีนังปุรานังณวังนัตถิสัมภาวัง วิรัตะกิตตายาติติภาว,วัสสมิงขีเตขีนาปีชาอะวิรุติฉันทานิพันติติตายาถายมปฏิโปอิธรรมปิสังเกตละตะังปณีทางเอเจนะสัจเจนะบทวัตติโหตุยาน,นิท่าปูทาน,นิสมารตา,าน,นิภุมมานิวายาน,นิอันตริเกตตาคตัาางเทวมนุษย์สัพูชิตังพุทธังนะมัตสาม a สวัสดีหุ่นตยานีท่าปูตานีสมะคตานีปุมานีวายานีอันตริคเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังคมังอนัตสามะรถสวัสดีหนตุยานีท่าปูตานีสมะคตานีปุมานีวายานีอันตริคเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังตังคังนัมัสสามะรถสวัสดีหนตุบที่สิบเอ็ดอธ อาตานาสิยปริตสัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปาวะชิโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุโตจตุังภาวังสัพพิเหติโยเววาจันตุสะอะโลโววินาสัตุมาเตภววันตาริโยตุกุขิเทขายุโกภวะอภิวานารสิริสเนตังอุตตาปจายโนจัตตาโลธรรมมาวะ are you are no to come um